ครับผมสวัสดีครับผมสวัสดี FC ทุกท่านครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ทีมงานมหาเฮงครับผมเนาะวันนี้มาตามแนวทางพ่อโง้นด้วยพี่น้องเรื่องงวดที่ผ่านมา27ครับผมเนาะได้227พี่น้องเนาะ มื้อนี้มาตามให้พี่น้องวันพระด้วยนะจะเป็นตัวไหน พุ่มจะมาให้ไปรอติดตามไปพร้อมกันครับอะไร
บ่ได้เลขเนาะ มาเมื่อคลิปนี้นี่ได้แล้วครับพี่ผม
ฟังเลย
ได้แล้วคลิป
พี่น้องเป็นยังไง งวดที่ผ่านมา27พี่น้อง
ครับมีคนโชคหมานนำพ่อโง้นบ่ครับพี่ครับผม
27
27เม็ดเดียว ครับเนาะอย่างว่ามีคนโชคหมานก็คือหอดคือถึงพ่อโง้นนะครับเด้อ FC ครับผม เอาบัดนี้
27 72 75เนาะ แต่ว่าคันมันจับดีๆได้ฮอด227
โอ้ยพุ่นแล้ว
เนาะ
เพราะว่าเพิ่นเขียนให้เห็นค่าโพด5225 5 7227นะ
ได้แค่นั้น
ในแค่นั้น ถ้ามันหมุนไปมันมาได้ฮอด3ตัว
โอ้มาแม่นคักแท้เหรอ
โอ้นอนฝันอยู่พุ่มผีหน้า
ฝันอีกแล้วบ่พ่อ
โอ้ ว่าไปบอกคนทั่วแล้ว
ที่ งวดนี้ก็ได้
งวดนี้ก็ไปบอกหาคนทั่วอีกแล้วงวดเมื่อกี้นี่ก็เจ้าก็ได้เป็น200คูณ200
คนถือนำ
คุณดวงน้ำชี้กระยัน อ้อมที่อ้อมแดนบอกคน
โอ้เขาเจ้าก็ให้อันนั้นเพิ่นอยู่ติ เป็นยังไงพี่น้อง
โอ้เอิ้นไปบอกที่พุ่นเอิ้นภูมิผีหน้าไปบอกที่พุ่น
โอ้
นี่ โอ้ ฟังเอาเด้อครับแปลเอาน้ำความกันครับที่ครับผมตั้งทีมงานกับแปลถือแน่บ่ถือแน่ก็ขอโทษขอไปเนาะครับ
บ่เป็นหยังดอกพี่น้องเนาะเฮาก็ นั่น
เอ้าครับ
ใช้วิจารณญาณเนาะ
ครับผม เบิ่งเอาคัก
เป็นจังไดงวดวันที่2พฤษภาคมเป็นจังไดพี่น้องเพิ่นจะได้ไปเพิ่นจะฝันไป
ๆมื้อนี้วันพระบ่
มันพาเถอะ คุณ
โอ้นี่ ได้อยู่พุ่นเลขว่าซั่น
โอ้
ได้อยู่นี่ว่าซั่น
อยู่ไสก็เอาตัว
อยู่ไสก็เอาแล้วผู้เพิ่นมาบอกเนาะ
มาให้คือคักที่ไงแต่พอ
คักเนี่ย
ได้แขนๆได้ว่าหั่นเนาะ
เดี๋ยวสมุด
เม็ดเดียวเม็ดเดียวเลยว่าหั่น
เป็นจังได๋งวดนี้สิเม็ดเดียววะ แต่ฟังไปพร้อมกันเด้อครับเด้อ สมุดต้องเขียนให้พร้อม เพราะว่าลายมือของเพิ่นอย่างเดียว
27พี่น้องเนาะ งวดว่าหั่นผู้ใดได้เบิ่งคลิปเนี่ย
เออ
เนาะ ผู้ใดได้โชคได้หมานำเนี่ย เอา วันนี้รอติดตามนำกัน คุณพ่อเพิ่นจะได้ตัวใด
ต้องเขียนวันที่ให้พร้อมเนี่ยครับ 2 พฤษภา
เกือบบ่พ้อพี่น้องเนาะ เกือบบ่พ้อ
กำลังตั้งหน้าสิไปแล้วเมื่อกี้นี้
บ่พ้อเพิ่น
เออ
เพิ่นไปหาเลาะบอกคนเมื่อ
เออ เป็นหาเลาะบอกคน
เออ หาอ้อมบ้าน
นะ เบิ่งพิจารณานำกันครับพี่ครับผม สองตัวก่อนว่าซั่นครับพี่ครับผม
ที่สองตัวก่อนติ ว้าว พี่น้องเอ้ย
เอา ตาราง ตารางแบบเก่า
เออ ตารางแบบเก่า
น่ะ
โอ้
สามตัว
ฮะ
สามตัววันนี้ทั้งบน สาม
โอ้
เอา
8 6 4
โอ้
ว้าย มาตรงทะเบียนรถคักแท้
เออ โอ้ แม่นอีหลีเลย 64
โอ้
46
คือจังหวะขันถึงนอกบ้านเนี่ย 864 พี่น้อง
แปด
แปด
เออ เป็นแปดเด้อ ซั่นว่า
86 แล้วก็ 64
64 6 46 64
46 64
มันก็คือ 68 เอ้า 78
โอ้ เติมอีกเว้ย
โอ้ เติมอีกงวดนี้ 07
07
โอ้ งวดนี้มาสอง 07 กับ 18
โอ้
โอ้ กลับเอาว่าซั่นว่า
โอ้ วิ่งกันอยู่ในหั้น
เออ โอ้ ซุ่มนี่หมุนเอากลับออกนะ เอาสิปิดได้บัดนี้
ฮะ โอ้ ปิดเลยบ่
เออ
ฮะ ปิดเลยบ่
ปิด เออ ปิดทางนี้ แต่ว่าเอาตัวนั้น 8678 โอ้ เออ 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 โอ้ ปิดทางนั้น ให้เอา 86 กับ 78 กับ 17 บ่ 07
อืม
867 867เม็ดเดียว
โอ้
ตัดเอาอยู่หันมาทันว่า ตัดหันแต่ว่าทางนี้ สามวันปิด
เออ วิใจสั่นเนาะบาด
เหลืออยู่86กับ78กับ07
ฮะ
โอ้บ่แม่น87บ่แม่น78 87วัน07ว่าซั่นว่า ให้กลับเอาว่าซั่น86 78
เออ
ปิดปุ๊บ ให้เอาตัวนั้น86 87 78โอ้ โอ้ ตัวนี้6446กับ18โอ้มัก
โอ้
คือ6446
อื
มักส่วนตัว
ม อืม
โอ้เอาครับ FC ครับผมมักส่วนตัวฮะ
เออ
นี่64นี่ตัวเน้นเน้น
โอ้
โอ้64ตัวเน้นเน้นเดี๋ยว
อืม
เอาวงกลมวงกลม เอาวงกลมให้64นี่คือเน้นเน้นเด้อครับเด้อ FC ครับผม
อืม
วงกลมเลยอ้าว64กับ87
อืม
ตัวเน้นๆคือ64กับ87
อื
เอา เดี๋ยวลงสีให้พร้อมบัดนี้
ม อืม
เอาลงสีให้พร้อม
อ่ะ
โอ้ยลงสีให้พร้อมบาทนี่ครับ FC ครับผม64กับ87ครับ
อืม8 6 4
นี่แหละตัวเน้นๆครับ FC ครับผม
6 4 4 6
นี่
แล้วก็86
86 สามตัวนะ
86 78
โอ้งวดนี้เน้น64เว้ย
แล้วก็87 18
สองตัว โอ้บนกับล่าง
อืม
ระวัง เอา
อืม
อันนี้บน ครับ FC ครับ นี่ล่าง เนี่ย โอเค เอาจับงามๆ บาดนี้ แม่นคักๆ บาดนี้
โอ้
64 บน 87 ล่างครับพี่ผม แต่ว่าสามตัวคือ 864 ครับนะ โอเค เอาแคปหน้าจอไว้ครับ FC ครับผม เบิ่งคักๆ นะครับ หมุนนำบ่ทันนี่ <laughs> หมุนตัวเลขนำบ่ทันครับ
หมุนบ่ทันพี่น้องเนาะ
งวดเมื่อกี้นี่ก็ให้แค่บนสองหาง ล่างสองหาง บนหางหนึ่ง ล่างหางหนึ่ง คือจังๆ เลย งวดนี้มา ตัวนี้ โอ้ กลับไปกลับมา 87 78 กลับไปกลับมาเด้อครับ FC ครับผม ให้กลับเอา โอ้ อันนี้ก็ 6446 นี่ก็กลับไปกลับมา ตัวนี้เน้นๆ ว่าซั่นว่า สำหรับบนแนวทางของพ่อโง้นครับพี่ครับผม ครับ
พี่น้องเนาะ
ครับ
87 ไปล่างเนาะพี่น้องเนาะ
โอเคเลยครับ แต่ว่าแคปหน้าจอให้ท่านนะครับเด้อ
64 นี่ก็คือเน้นบนครับ ฝากตอน FC ครับผม
ครับผม สุขมานำด้วยเป็นเศรษฐีครับผม
เห็นไหม พี่น้องเนาะ
โอเค
ตามนั้นพี่น้องเนาะ พิจารณาเบิ่งครับผมเนาะ
ผม
64 864 เน้นบน
โอ้ ไปเอาเงิน รับเงิน ขับรถไปเอาเงินเลย 27 นะ ป๊าด
เฮงๆ ปังๆ ทุกท่านครับผม โอ้
โอ้โห โอ้
เด้
20,000
ป๊าด 20,000 เลยติ
ขับรถไปเอาเงินได้ 20,000
พี่น้องเนาะ แคปหน้าจอครับผม เฮงๆ ปังๆ ทุกท่านเลยพี่น้องเด้อ เนาะ สำหรับ
เพิ่งไปเอามาหมาดๆ
โอ้ เพิ่นไปเอาเงินมาติๆ
เพิ่งไปเอาเงินมาหมาด
โอ้ ก็ได้ต่องวดเลยบาดนี่
ได้ต่องวดเลยซั่นแหล้ว
สาธุพี่น้อง
อยู่นี่บ่ให้เอาว่าซั่นว่าไปเอาพุ่นเปิ้น
พี่น้องเนาะ แคปหน้าจอครับผมเนาะ สำหรับแนวทางพ่อโง้นเนาะ คุณพ่อเพิ่นเน้น 64 บน 87 ล่างเนาะ สามตัวก็ 864 นั่นแหละเนาะ เฮงๆ ปังๆ ทุกท่านครับผม